สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ วันนี้หญิงจะมาทำคลิป random นะคะ หัวข้อที่ว่า เขานะคะ มีอะไรอยากจะบอกกับคุณ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ เป็นคลิป random นะหญิงก็จะไม่มี choice ให้เลือกนะคะ หญิงจะกลับมาทำ YouTube แล้วแหละทุกคน ขอโทษที่หายไปนานนะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนนะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ใบที่1เป็น5ไม้เท้านะ แลดูจะทะเลาะกันนะ ใบที่1นะคะ <laughs> ทะเลาะกันมีปัญหากัน คือมันไม่ลงรอยกันอะบางทีอาจจะไม่ถึงขั้นเลิกก็ได้นะ อาจจะทะเลาะความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Empress นะคะ จริงๆทะเลาะกันอะคุณก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจเขานะ เขาก็ไม่ได้อยากเลิกกับคุณนะ เดี๋ยวนะคะ The Devil คุณอาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องของมือที่3นะคะ หรือว่าอารมณ์มันพาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความโกรธหรือว่าเป็นความรู้สึกที่แบบเวลาคนเรามันโมโหเนาะ มันก็แบบใส่อารมณ์สาดอารมณ์ใส่กันอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะมีพื้นฐานมาจากมือที่3ก็ได้นะ9เหรียญนะคะ เหมือนตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างเฉยนะ แบบเธอไม่ง้อฉันก็ไม่ง้อ ฉันก็อยู่ของฉันได้ เธอก็อยู่ของเธอได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็แบบไม่มีใครสนใจใครเท่าไหร่ Ten of Cups คุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว อาจจะเป็นสามีภรรยากันแล้ว หรืออาจจะคบกันถึงขนาดแบบ serious relationship แล้วก็ได้นะคะ เป็นคู่กันนะคะ คือไปไหนมาไหน หรือคุณกับเขาอาจจะรู้จักแบบครอบครัวของแต่ละฝ่ายแล้วก็ได้นะคะมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ ที่แบบเป็นไปได้ก็คือ คุณอาจจะคบอยู่กับคนที่มีเจ้าของก็ได้นะคะ ซึ่งมันทำให้แบบความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจน หรือว่าความสัมพันธ์มันแบบออกแนวแบบครึ่งๆกลางๆอะไรเงี้ย จะชัดเจนก็ไม่ชัดเจน หรือจะไปต่อดีไหม หรือว่าคุณเองคุณก็เริ่มแบบอยากถอย อันนี้คืออีกกรณีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็น general reading เนาะ ทีนี้มาดูนะคะว่าถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ย เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะ Nine of Cups นะคะ มันเป็นรักซ้อนเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ Devil และอาจจะเป็นเรื่องรักซ้อนเรื่องมือที่3นะคะ Nine of Cups Three of Cups นะคะ เขารักคุณน่ะ เขาก็รักคุณนะคะ King of Wands นะคะ เอาสองใบเลย Knight of Wands แล้วก็ Three of Swords นะคะหูยไพ่แบบ <laughs> ไพ่เป็นเรื่องของแบบ รักสามเศร้าเราสามคนมีปัญหาพ่วงกันไป แบบเจ็บๆนะคะอาจ จะเริ่มต้นด้วยความที่แบบไม่ได้อยากเกินเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันสานสัมพันธ์กันมามันก็เกินที่จะห้ามแล้วกลับไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะทรมานนิดนึงนะคะแล้วก็ถ้าเขาบอกคุณได้นะคะเขาอยากจะบอกว่าตัวเขาเองจริงๆเขาก็คิดถึงคุณมากหญิงคิดว่าคุณอาจจะห่างจากเขานะ อาจจะแบบ เบรกกันหรือว่าอาจจะแบบเว้นระยะนะคะ หรือว่าแบบอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะจับได้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะเพราะไพ่เล่ามาแบบนี้นะคะแล้วก็ Three of Swords เนี่ยอาจจะเป็นห่างกันอย่างน้อยสักระยะประมาณ 3-6 เดือนเนี่ยนะคะถ้าเขาบอกคุณได้เนี่ยเขาอยากจะบอกว่าเขาเองเขาเจ็บนะคะเขาก็รู้แหละเขาอาจจะเป็นคนมีเจ้าของหรือคุณอาจจะเป็นคนมีเจ้าของก็ได้นะพลังงานสลับกันได้นะคะ หรืออาจจะมาเจอปัญหาทีหลังก็ได้นะคะยังไงมันก็เหมือนกับเป็นเรื่องของมือที่3แน่ๆเลยของคลิปนี้นะคะแล้วก็ ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกว่าเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันนะคะเจ็บ ที่ใจรู้สึกแบบทรมานนะคะรู้สึกว่า อยากมาหาอยากเจอคุณเขารักเขายังรักคุณอยู่เขายัง move on ไม่ได้นะคะแล้วก็ไม่คิดจะ move on ด้วยนะคะเขาไม่คิดจะเลิกกับคุณนะคิดว่า ห่างก็คือห่างแต่ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนไม่ได้คิดว่าจะเลิกลาจริงๆนะคะ ทีนี้มาดูว่าแล้วเขาจะ action อะไรไหมนะ เขาจะ action อะไรไหม Eight of Swords นะคะคุณอาจจะไม่ได้คุยกันเลยนะอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็อาจจะบล็อกกันด้วยซ้ำหรือคุณอาจจะบล็อกเขานะคะ The Chariot คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือเป็นแบบทหารตำรวจสจ๊วตนักบินหรืออาจจะเป็นข้าราชการก็ได้นะคะ The Star นะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะต่างคนต่างอยู่จริงๆอ่ะเป็นไพ่สันโดษนะ The Star ก็คือไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันหรืออย่างน้อยก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ Eight of Swords เขาต้อง action อะไรบางอย่างอยู่แล้วแหละมันเป็นการสื่อสารมาละส่งจดหมายมาละมันเป็นรูปจดหมายนะแต่หญิงรู้สึกว่าอาจจะเป็น message นะคะหรือว่าอาจจะเป็น ถ้าคุณบล็อกเขาใช่ไหมเขาอาจจะแบบส่งสารผ่านเพื่อนหรืออะไรสักอย่างมานะคะแต่ว่ามีการติดต่อสื่อสารมาแน่นอนนะ Queen of Cups เขารักคุณอะ แล้วเขาก็รู้ว่าคุณรักเขาเหมือนกันนะคะ เป็น Queen of Cups เป็นไพ่ความรักอะ เขาจะ take action อะไรนะคะ ถ้าเขาติดต่อคุณไม่ได้ 1 เขาจะมาหาคุณนะคะ 2 เขาจะส่งสารมาหาคุณอาจจะฝากมาทางเพื่อนจดหมายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อแสดงให้รู้ว่าเขาไม่ได้อยากเลิกกับคุณอะเขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆ อะไรทำนองนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูว่า บทสรุป เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง คุณจะได้คบกันต่อไหมหรือว่าคุณจะได้เลิกกันอะ ก็มาดูไพ่พร้อมกันเลยนะ Two of Cups เป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นซะนั้นอะนะคะ Seven of Swords เอ้า Nine of Cups นะคะ Nine of Cups Five of Pentacles นะคะ ก็อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ Four of Wands นะคะ เป็นไพ่แต่งงาน แต่ว่ามันมี7ดาบนะ หญิงก็เลยคิดว่านะคะ ตามที่หน้าไพ่สรุป หญิงมองว่า มันอาจจะเป็นคุณกับเขาที่ได้แต่งงานกัน หรือว่าคุณกับเขาได้กลับมาอยู่ด้วยกัน คุณกับเขาได้สมหวังกันจริงๆ แต่ก็ยังมีปัญหารักซ้อนอยู่ดีนะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเลยเนาะ แต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ก็ได้นะ ไพ่มันก็เลยขึ้นนะคะ แต่สุดท้ายเหมือนคุณกับเขาจะได้แบบ happy ending อะเป็นไพ่แบบ แต่งงาน เป็นไพ่แบบอยู่ด้วยกัน เป็นไพ่แบบ kiss อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบน่ารักน่ารัก แสดงว่าคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้ลงเอยกัน จริงๆ แล้วก็ไพ่เปิดมาก็เป็น Two of Cups แล้วคุณมี energy เนื้อคู่นะคะ จริงๆ หญิงก็ เหมือนกับไม่ได้แบบมองว่าความรักมันแบบมันต้องรีบนะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ คุณกับเขาไม่มีไพ่เลิกกันนะ แต่ว่ามีไพ่มีปัญหากันนะคะ อาจจะมีปัญหากันแล้วมองว่าจะได้กลับมาคืนดีกันไหมหญิงว่ามีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันสูงมากนะคะปัญหารักซ้อนอาจจะต้องค่อยเคลียร์ไปนะคะ คุณอาจจะอยู่กับเขาอยู่แล้วแหละ มองจากสถานการณ์คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนไปซ้อนนะอาจจะมีคนมาซ้อนความรักของคุณนะคะ เพราะว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งก็อาจจะใช่แต่ว่า energy ที่มันออกมาคุณดันเป็นเนื้อคู่กันไงหญิงก็เลยคิดว่าน่าจะมีปัญหารักซ้อนที่เข้ามาแทรกมากกว่านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณคืนดีกันไวๆนะคะ เดี๋ยวไปดูไพ่ Oracle นะว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรนะคะ อันนี้หญิงมีเรียนนะทุกคน หญิงก็อาจจะไม่ค่อยได้ตอบข้อความ Flirt นะคะ เขาน่าจะเข้าหาคุณใหม่นะ Children หรือว่าคุณอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะ Religious Factor นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นต่างชาติหรือว่าต่างภาษาหรือมีความแตกต่างกันทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ Playfulness นะคะ ให้สรุปก็มีความสุขเหมือนเดิม ก็คือมีโอกาสได้สมหวังนะคะกับคนคนนี้ เดี๋ยวไปดูซิว่าคุณหรือเขานะอาจจะอยู่ลัคนาราศีอะไรนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีตุล คุณก็อยู่ราศีตุลนะ ราศีสิงห์นะคะ ลีโอ สกอร์ปิโอนะคะ ราศีพิจิก แล้วก็คอเรสนะคะ ราศีกุม หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ โอเค ก็เป็นคลิปสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปนะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่มาทำคลิป YouTube เลยนะคะ แล้วก็จะกลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ เพราะว่าบริหารเวลาได้แล้วนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางให้ติดตามก็คือ TikTok นะคะ TikTok ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แต่ว่า YouTube ก็จะเป็นคลิปที่ละเอียดกว่า TikTok นิดนึง เพราะว่าด้วยแบบเวลานะคะ มันเยอะกว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปสั้นๆนะคะ ก็ติดตามได้ที่ TikTok นะคะ ช่อง Jaoyingtarot Official นะคะ แล้วก็ ที่ YouTube ก็คือเป็นช่องนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ